สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร1นะคะ พี่น้องจ๋าของงวดประจำวันที่ 12 กันยายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลของวันที่ 11 กันก่อนนะคะ วันที่ 11 เนาะ นอยเฉพาะกิจออก 855 855 ก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า55 ไม่มีนะคะลาง 45 ดูสิ มีแต่ 49 62 ล่าง 69 พี่น้องเอ้ยวันนี้น่าจะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ปกติ 54 ล่าง 85 มีแต่ 83 นะคะ ส่วนบนเนาะบน VIP 930 แล้วก็ 50 มาเฉพาะตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะไม่มาเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยสูตร1เนาะหลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า มาตามต่อกันของวันที่ 19 นะคะ เอาตามต่อกันของวันที่ 12 พี่น้องเอ้ยขอยกระลงมือลงเว้นละ วันที่ 12 เดือน 9 นะคะ วันที่ 12 กันยายน 2564 นะคะ ฮานอย สูตร1ก่อนไปรับชมนะคะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันของวันที่ 12 นะคะ ก็จะมี 5 เนาะ มี 2 0 1 นะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะก็คือ 2 กับ 3 นะคะ พี่น้องจ๋า 2 กับ 3มาดูตัวเจาะ 2 เนาะ 2 ก็จะมี 26 นะคะ 28 29 ส่วน 3 ก็จะมี 33 34 36 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหมึงจับคู่ให้นะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อตารางกำลังวันนะคะเลือกตัวที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันก็จะมี 52 76 47 แล้วก็ 80 นะคะ พี่น้องจ๋า เรามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ 23 นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมยกลงไปด้วยนะคะ เท่ากับตัวเจาะ2ก็จะมี4คู่เนาะ ตัวที่น้องบึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ26นะคะ34ส่วนชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าน้องบึงชอบ52กับ80นะคะ23นี้ก็ชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ใครชื่นชอบตัวไหนก็จดได้แคปได้นะคะ พี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยด้วยค่ะเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องบึงลงนะคะ พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องบุ๋งก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะ มีโชคมีลาภนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ